السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وفوق كل ذي علم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้อง มุสลิมีนพี่น้องมุสลิมาตที่เคารพรักทุกท่าน บทเรียนจากหนังสือเปอนาวัร บาฆี ฮาตีของท่านอัชเชคอับดุลกอดิรมันดิลีรอฮิมะฮุลลอฮ์มาถึงย่อหน้าสุดท้ายหน้าเจ็ดสิบสี่ Telah berkata oleh pengarang rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Dan ketahui olehmu bahwasanya fakir itu jika ada ia terpada dengan barang yang diberi akan dia dan tiada ada ia loba pada menuntut harta, maka pangkatnya hampir daripada pangkat orang yang zahid. Dan ketahui olehmu และท่านนั้นจงรู้เถิดว่า Bahwasanya fakir itu แท้จริงคนยากจนนั้น คนที่มีความอัตคัดขัดสนนั้น Jika ada ia terpada ถ้าหากปรากฏว่าเขานั้น terpada dengan มีความพอเพียงมีความเพียงพอ terpada ถูกพอเพียงในนี้ก็คือ <coughs> มีความพอเพียง <coughs> Dengan barang yang diberi akan dia ด้วยกับสิ่งซึ่ง akan dia แปลตัวหลังเดียวก่อน <coughs> หลัง akan นี่ ด้วยกับสิ่งซึ่งเขานั้นได้ถูกประทานให้ คือเขามีความพอเพียงในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้แก่เขา Dan tiada ada ia lupa pada menuntut harta และเขานั้นก็ไม่ปรากฏเป็นผู้ที่มีความโลภโลบอโลภะโลภ โลบอ โลภโลภะ และไม่ปรากฏว่าเขานั้นมีความโลภ pada menuntut harta ในการแสวงหาทรัพย์สิน Maka pangkatnya hampir daripada pangkat orang yang zahid. Maka ni jawab jika สถานะของเขาขั้นของเขาเนี่ย pangkat สถานภาพของเขาขั้นของเขาเนี่ย ก็มีความใกล้เคียง กับ ใกล้เคียงกับนะใกล้เคียงจากภาษาไทยก็ไม่แปล ใกล้เคียงจากในนี้ก็คือใกล้เคียงกลับใกล้เคียงกับ pangkat orang yang zahid ระดับขั้นของคนที่มีความสมถะมักน้อย ถือในความสันโดษ หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนฟะกีร ถึงแม้ว่าเขาจะมีความยากจนแต่เขามี ความพึงพอใจ ในสิ่งที่ตนมีอยู่ นะ มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วก็ไม่โลภโมโทสันไม่ได้อยากได้ทรัพย์ หรืออะไรก็ตามที่มันเกินความพอดี คนฟะกีรนั้นจะอยู่ในสถานะใกล้เคียงกับคนที่เป็นซาฮิดถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ซาฮิดก็ตาม นะ Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่รายงานโดย ราวาฮุรรอซี อันอานะซินวะราวาฮุอัยฎอนอัลกุฎาอีวัชชิฮาบ
นั่งตรงกับสาย
ตูบาลิมันอัสลัมวะกานะอัยชุฮุกะฟาฟัน Artinya bermula syurga bagi mereka yang Islam ia, dan adalah kehidupannya sekadar memadai ia.
Artinya ความว่า Bermula syurga สวรรค์นั้นตูบานี่เป็นชื่อสวรรค์บ้างก็เป็นชื่อต้นไม้ที่อยู่ในสวรรค์ นะ คือคนคนหนึ่งถ้าได้ต้นไม้ในสวรรค์นี่แปลว่าได้อะไร ก็ได้สวรรค์นะสิเพราะต้นไม้มันอยู่ในสวรรค์ นะ Bagi mereka yang Islam ia สวรรค์นั้นสำหรับบุคคลซึ่งเขา ยอมจำนนตนอิสลาม อัสลามาในที่นี้ก็คือเขาถือในศาสนาอิสลามยอมจำนนตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอิสลามจริงๆนะที่ว่าเนี่ย Dan adalah kehidupannya และปรากฏว่าการมีชีวิตอยู่ของเขานั้น hidup มีชีวิต kehidupan การมีชีวิตการดำรงชีวิต การดำรงชีพ ของเขาผู้นั้นเนี่ย sekadar memadai มีขนาดปริมาณ ที่เขานั้นพอเพียง มีขนาดปริมาณ ที่เขานั้นพอเพียงทำให้เขานั้นอยู่ได้ไม่มากแล้วก็คือไม่เกินไม่เหลือเกินไม่มีอะไรเหลือ ในขณะเดียวกันก็ไม่ขาด คำว่ากาฟาฟนี่ พอเพียงเพียงพอ นะ ในสำนวนหนึ่งบอกว่ากอดอัฟละฮะมันอัสลามะ วะรุซิกะกะฟาฟันวะกันนะอะฮุลลอฮุบิมาอาตาฮุ แน่แท้คนที่ ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เข้าสู่วิถีอิสลามนั้นย่อมได้รับความสำเร็จผล ย่อมได้รับชัยชนะ วะรุซิกะกะฟาฟันและเขาถูกประทานปัจจัยยังชีพโดยมีความเพียงพอกะฟาฟัน ไอ้ริสกีนั้นน่ะมันทำให้เขาสามารถดำรงชีพอยู่ได้ด้วยความพอเพียงด้วยความเพียงพอ นะจะเอาไหนเมื่อขึ้นก่อนก็แล้วแต่ความหมายเดียวกันพอเพียงเพียงพอ ใช่ไหม วะกันนะอะฮุลลอฮุบิมาอาตาฮูและอัลลอฮ์ได้ทรงให้เขานั้นมีกอนาอะห์ กอนาอะห์ก็คืออะไรล่ะ kesudian dengan barang yang ada มีความยินดีกับสิ่งที่มันมี สิ่งที่มีอยู่ เขาเกิดความยินดี กอนาอะห์ นะ ซึ่งไอการมีความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย เป็นไปด้วยการเตาฟีกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Tetapi hanya saya besar pahala fakir itu แต่ว่า อันที่จริง เปฮลอพละแปลว่าผลผลบุญเนี่ย นะ ผลบุญของคนที่มีความอัตคัดขัดสนนั้นเบอร์ซาร์ มันจะยิ่งใหญ่ คือการที่เขามีสภาพที่อัตคัดขัดสนเนี่ยนะมันจะกลายเป็นเรื่องดีแล้วก็มีภาคผล Jika ia sabar dan ridha dan memada dan memadakan ia akan yang ada ถ้าหากว่าเขานั้นมีความอดทนมีความซอบัร dan ridha และมีความยินดีสุดี สุดีนี่ ริฎอแปลว่ามีความยินดี Dan memadakan ia akan yang ada และเขาเนี่ย ia memadakan akan yang ada ถือว่าสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยพอเพียงถือว่าพอเพียง memadakan ถือว่ามันเป็นเรื่องที่พอเพียงแล้ว นะ ถ้ามีความซอบัรอดทนด้วย ทั้งๆที่มีความยากจนนั่นแหละ ยินดีในสิ่งที่ตนมีไม่ได้ตีโพยตีพายไม่ได้โอดครวญ นะ แล้วก็ถือว่าสิ่งที่ตนมีอยู่นี่พอแล้วเพราะว่าเขามอง ในเรื่องทางโลกนี่เขามองคนที่แย่กว่าเขานบีบอกจงมองคนที่แย่กว่าพวกท่านมองคนที่ต่ำกว่า ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของ รูปพรรณสันฐานคนนั้นหน้าตาดีกว่าเราหล่อกว่าเราผิวพรรณดีกว่าเรามีทรัพย์มากกว่าเราบ้านใหญ่กว่าเรานี่นบีบอกอย่าไปดูอย่างนี้ไม่เอา ให้ไปดูคนที่เขาแย่กว่าเราต่ำกว่าเรา นะ คนที่เขาแย่กว่าเราก็ไงแหละอัลลอฮ์เราหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าจมูกแหว่ง ใช่ไหมดีกว่าจมูกแหว่งบางคนก็ตาหายไปข้าง บางคนก็ปากเพดานโหว่ อาการก็ไม่ครบสามสิบสอง ใช่ไหม เอาไม่เป็นไรให้ไปดูคนพวกนั้นแหละแล้วเราจะขอบคุณอัลลอฮ์ นั่นนะสมควรยิ่งในการที่ทำให้ท่านนั้นน่ะไม่ไปดูแคลนเนียมัตที่อัลลอฮ์ประทานให้ ก็หน้าเรามันเป็นอย่างนี้จมูกมันจะบี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันหายใจได้ นะ โหนกแก้มมันจะสูงหน่อยเป็นที่ราบสูงโคราชมันก็ไม่เป็นไรหรอก นะคนเราดีชั่วไม่ได้อยู่ที่โหนกโหนกแก้ม ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา บ้านใหญ่ ไปดูเขาคนบ้านใหญ่เราก็ ถอดใจที่บ้านเราเล็กนิดเดียว บ้านไว้ใช้ทำอะไรหรือว่าอยู่ แกจะทำสนามบอลหรือไงแหละ ใช่หรือเปล่า มีห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนก็เอาแล้ว มีห้องรับแขกเอาแล้ว อันนี้ไปดูดูหลังใหญ่อย่างนี้เราก็กุ้มใจไปดูหลังใหญ่ข้างๆเนี่ย ใช่ไหม พอเอาก็จริงแล้วคนเราเนี่ยแต่อยู่บ้านสองชั้นเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ชั้นไหน ชั้นบนเนี่ยไม่ได้ขึ้นแล้วจ้ะขาวแล้ว นะฝุ่นละขาวแล้ว อืมเห็นไหม ใช่ไหมท่านประธาน มีบ้านหลายชั้นมันก็ไม่ไหวจะเดินแล้วพอแก่ตัวไปมันก็ไม่ไหวจะเดินขึ้น มันก็ดีกับคนที่เขาไม่มีบ้านเนี่ยคนไร้บ้าน คนจรจัดที่มันเดินไปนอนอยู่ใต้ต้นมะขามแถวท้องสนามหลวงไอ้คนพวกนั้นมันแย่กับเรานะ ใช่ป่ะ เรานี่ยังมีบ้าน ใช่ไหมให้ดูอย่างนี้ ส่วนถ้าเรื่องอาคิเราะห์ให้ดูคนที่เขาดีกว่าเรา ให้ดูคนที่เขาสูงกว่าเราโอ้ยเขาละหมาดสู่เราเป็นประจำเขาอ่านกุรอานเป็นประจำเขาละหมาดแข็ง เขาเป็นคนดีเรานี่ยังไม่ได้ครึ่งเขาเลยให้ดูอย่างนี้เราก็จะได้เอาอย่างเขาอยากจะเป็นเหมือนเขา มันจะไปดูคนที่ว่า ไปดูว่าเราเนี่ยมันเจ๋งแล้วละหมาดเจ๋งแล้วแล้วก็ไปดูไอ้คนอื่นละหมาดสู้เราไม่ได้อุจุบมันก็เกิดไงความลำพองตนสำคัญตนผิดมันก็เกิด Dan bermula ขึ้นใหม่ Jumlah musta'nifah Dan bermula sabar atas kepapaan itu และซอบัรต่อความยากจนนั้นปะเปาะ ปะเปาะ kepapaan ก็คือความยากจน การอดทนอดกลั้นต่อความยากจนความอัตคัดขัดสนนั้นน่ะ Adalah ia permulaan bagi zuhd ปรากฏว่ามันนั้นคือความอดทนต่อความขัดสนเนี่ย เป็นปรากฏว่ามันเป็นได้ permulaan ขั้นแรกเริ่มเป็นการเริ่มต้น bagi zuhd สำหรับความสมถะมักน้อย นะก่อนที่คนเราจะมีความสมถะมักน้อยมีความสันโดษนั้นน่ะ มันก็ต้องมีความอดทนต่อการ ที่อยู่อย่างลำบากก่อน Dan tiada sempurna zuhd dan lainnya melainkan dengan sabar.
และความสมบูรณ์ของการสมถะมักน้อยนั้น จะเกิดนะด้านหลายงานแล้วก็สิ่งอื่นๆนอกเหนือจากความสมถะงางากับปฏิซุ และความสมบูรณ์ของความสมถะมักน้อยและอื่นจากความสมถะมักน้อยนั้นจะไม่ปรากฏขึ้น Melainkan dengan sabar นอกเสียจากด้วยความอดทนหรือมีความขันติ อดทนอดกลั้น Maka hendaklah mencabut hamba akan bab sabar kemudian daripada bab zuhd wallahu a'lam. ดังนั้น hamba ข้าพเจ้า บ่าวบ่าวบ่าวก็ลูกบ่าว เชคกอเดก็เรียกตัวเองว่าลูกบ่าว ข้าพเจ้า hendaklah mencabut ก็จะได้พูดถึง สบุตพูด ก็จะได้พูดจะได้กล่าว akan bab sabar ถึงบทที่ว่าในเรื่องความขันติ ความอดทนอดกลั้น Kemudian daripada bab zuhd ภายหลังจากบาบซุฮคือบทที่ว่าในเรื่องการใช้ชีวิตโดยไม่ไปยึดติดกับโลกมีความสมถะมักน้อยนะ วัลลอฮุอาลัม